มาดู ชุดหูลากรถเกี่ยวครับ นี่ฮะหลังจากที่ ลงมือทำเองครับผม นี่ฮะทำใส่เจ้ารีโวครับผม ด้วยงบประมาณแค่300 บาทนะครับ ก็ทุกอย่าง สร้างขึ้น ด้วยตัวผมเองหมดเลย นะครับ ซื้อเหล็กมานะครับเหล็กก็มีขนาดหนา นะครับหนามากเลย เหล็กอย่างหนาเลยนะครับก็ลองดูฮะว่ามันจะ เป็นดังที่เรา คิดไว้ไหมนะครับว่ามันจะลากได้สมบูรณ์แบบหรือเปล่านะครับ ก็ทำสำรองจากเจ้าคันไมตี้เอ็กนะครับเนื่องจากว่า คันนู้น มันแก่แล้วนะครับก็เลยทำตัวนี้ไว้นะครับ นี่ฮะ ทำเสร็จวันนี้นี่เองครับดูสภาพมือก็สีติดเต็มมืออยู่เลย <laughs> นะครับ ก็งบประมาณ ที่แม่บ้าน ตั้งงบไว้ให้ที่300นะครับผมก็เลยลองทำดูว่าผมจะทำได้ไหม นะครับโดยการ ทำชุดหูร้อยก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ถ้าพี่ๆน้องๆ FC ท่านใดอยากจะเอาไปเลียนแบบนะครับนี่ฮะ ก็จะประมาณนี้ครับใครที่อยากจะเอาไป ทดลองทำดูนะครับสำหรับรถ Toyota Revo นะครับก็ทำได้นะครับเหล็กก็ค่อนข้างที่จะหนานะครับนี่เหล็กอย่างหนาเลยเปิกเลยพี่น้อง นะครับไม่ต้องกลัว ว่าเขา จะหักจะงอนะครับ แต่ว่าใครที่ ไม่มีตู้เชื่อมอาร์กอนก็ใช้ตู้เชื่อมไฟฟ้าทั่วไปธรรมดาได้นะครับ นี่ อันนี้ผมจะเป็นตู้เชื่อมอาร์กอนนะครับเนื่องจากว่าอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือที่อู่ก็ค่อนข้างที่จะครบก็เลย นี่ครับ ทำมาเสร็จเรียบร้อยฮะ นี่ครับร้อยหูน็อตเรียบร้อยหมดแล้ว นะครับ เพราะว่าปกติคันนี้ไม่มีกันชนหลังอยู่แล้วนะครับก็เลยทำใส่มาง่ายๆก็ทำสีให้ดู เด่นชัดหน่อยให้เห็นแต่ไกลหน่อยนะครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ ก็ต้อง ไปลอง ใช้งานจริงดูว่าจะ ผ่าน หรือว่า จะออกมาในรูปแบบไหนนะครับเดี๋ยวก็มาลองรอคอยติดตามดูในอีก3 เดือนข้างหน้านะครับ3 เดือนข้างหน้าข้าวก็จะ ออกรวง สุกพอดีนะครับเราก็จะได้ไปลากรถเกี่ยวอย่างนี้ก็ทำขึ้นมาดูว่า มันจะผ่านไหม นะครับถ้ามันผ่าน หรือพี่ๆน้องๆ FC ท่านใดสนใจ ก็สั่งมาได้นะครับแต่ว่างบประมาณแล้วก็ต้นทุนอาจจะไม่ใช่ราคานี้นะครับถ้าเป็นการสั่งทำก็คงจะต้อง ใช้ เหล็กกล่องที่มันเป็นกล่องมาตรฐานวันนี้นะครับ อันนี้คือเป็นตัวต้นแบบนะครับ เป็นตัวต้นแบบตัวอย่างที่ผมลองสร้างขึ้นมาดู นะครับ คิดขึ้นมาดูว่า ผมมองว่าของคูโบต้าเขาทำ ออกมา ในราคาที่มันค่อนข้างที่จะสูงนะครับ ผมก็เลย ลองสร้างขึ้นมาเองดีกว่าทำขึ้นมาเองดูดิว่ามันจะได้ไหมนะครับ ในต้นทุนราคาที่มันถูกลง นะครับ ก็เราไม่ได้ว่า ของเขา ไม่ดีนะของเขาดีมากเลยแหละ แต่ว่าราคามันค่อนข้างที่จะสูงนะครับ ราคามันแพงมาก ผมก็เลยไม่ซื้อเขาดีกว่า แค่ของเขานะครับ แค่แขนตัวเนี้ยนะครับ แขนตัวที่ผมสร้างขึ้นมาเนี่ย กับชุดกล่องนะครับ ชุดกล่องร้อยเนี่ย เขาไม่ได้มีคานอย่างนี้ให้นะเขามีแค่กล่องตัวนี้กับตัวนี้ ราคาของเขาก็ตกไปที่ 2,600 นะครับ 2,600 ตอนนั้นผมโทรไปเช็คเรียบร้อยแล้วนะครับ โทรไปเช็คเรียบร้อย แต่ถ้าเป็นแขนอย่างเดียว 1,800 แขนอย่างเงี้ยอย่างเดียว 1,800 ผมก็เลยบอกโอ้ทำขึ้นมาเองดีกว่า นะครับ เราอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือเราก็ถึงอยู่นะครับ ก็เลยตัดสินใจทำขึ้นมานะครับ ก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เสร็จสมบูรณ์แล้วพี่น้อง นะครับ กับบรรยากาศ วัน งานบางๆที่อู่ที่กรุงเทพนะครับ วันนี้วันจันทร์สวัสดีครับผม โอ้ สั่งตอกมาติดกระจก มาใส่กระจกให้ลูกค้าครับ ใส่กระจกเอาผาด นะครับ ร้านอ้อมใหญ่กระจกรถยนต์ นะครับ เป็นช่วงเวลาเลิกงานน้องเขาก็มารับ ลำไพ่พิเศษนะครับ อ่ะ สำหรับพี่ๆน้องๆ FC ท่านใดที่ อยากจะรถเข้ามาทำสีก็เชิญนะครับ ที่อู่อนันต์2539กาลาด ส่วนคันนี้ก็ ลูกค้า ยังไม่ได้ รับปากเลยว่าจะซ่อมหรือจะอะไรยังไงนะ ตอนนี้ก็เอาออกมาจอดไว้ข้างนอก นี่ แบตเตอรี่ ให้ยังอ่ะ ไว้ของมากเพื่อนน่ะ มา สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่ๆน้อง FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมแล้วกันครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ฝากไว้ด้วยครับ กับช่อง Rocky Indy สายจวดทีมงานโทรหนึ่ง นะครับผม โล่งเลยในอู่ อันนี้ออเดอร์นอกครับ ทำเสร็จก็ส่งตะวันออกกลาง